ฮาเลลูยา สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สวัสดีค่ะ รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ ฮาเลลูยา มันไม่คลื่น พระเจ้าในนามพระเยซู อธิษฐานก่อนค่ะ ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญ ขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบพระคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรคสำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้งเก้าอย่างให้ได้พระสิริเทลงมาเต็มบ้านเต็มร่างพรั่งพรูธรรมิกชนของพระเจ้าทุกคน และให้ได้บ้านสวรรค์และให้ได้ ชื่อจดไว้ในบัญชีสวรรค์ทุกคนโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เยอะแยะมากมายในโลกนี้พระคาซิโฮโลโฟ สันดีคสินิกสิหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors, and lead us into temptation. But deliver us from evil, for yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขออาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมนและคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิเดชคลังพระสิริปัญญาของพระเจ้าอยู่ที่ลูกพระเจ้าทุกคนในวันนี้สิ่งชั่วร้ายไม่มาเยือนพี่น้องทุกหลังคาเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ในโยบบทที่สิบข้อสิบสี่คือหากข้าพระองค์ทำบาปพระองค์ทรงเฝ้าดูอยู่และไม่ปล่อยให้ข้าพระองค์ลอยนวลไปได้ฉะนั้นลูกพระเจ้าต้องซื่อสัตย์สุจริต นะไม่โกงใครไม่ทำชั่ว พระเจ้ามองดูอยู่ทุกอิริยาบถนะ <coughs> นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ Thank Jesus praise Lord praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไร้ให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงนำช ชีวิตให้เดินทางธรรมให้ศึกษาและให้จดจำนำพระคำมโนบำเพ็ญคนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้าพระบิดานำพาให้เห็นความชั่วทุกอย่างให้หมดสิ้นรีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจพระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่พระวิญญาณสถิตในใจเป็นทางที่ไหลล้นใจทุกคนเอเซยฟาเรเซยฟาเรเซยฟาเร ทรัพย์ทุกอย่างเมื่อตายเอาไปไม่ได้ ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ทุกแห่งหน คนชั่วถูกลบชื่อจากหนังสือเบื้องบน เราทุกคนควรพิจารณาในทุกวัน เร่งทำความดีอย่ากบฏต่อพระเจ้า ทุกคำเช้าเดินตามพระคริสต์จิตสุขสันต์ เฝ้าตามติดจึงได้ชีวิตนิรันดร์ ในทุกวันมาสรรเสริญพระเจ้าให้ดังก้องโลก อาเมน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  ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจมุ่งตามไปให้สุขใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยา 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 ลาลาปาราชิรัตนาติยาเซเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสันต์โยนไปนั่นและให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองข้าแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านที่ชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้า ทำแต่ความดีเลิกชั่วให้หมด แล้วก็ถ่อมใจไม่จองหองไม่เย่อหยิ่งไม่อิจฉาริษยากันนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ้าว เอาเล่าพยานนิดนะเมื่อคืนแม่ไปนอนบ้านคุณแม่นิดนึง ไปนอนตั้งแต่ พอสองทุ่มเสร็จใช่ไหมเสร็จแล้วก็ พอนมัสการพระเจ้าเสร็จใช่ไหมของทางแม่ก็สวดมนต์น้องสาวก็สวดมนต์โอ้ตีกันยุ่งเลยพี่น้อง โอ้อธิษฐานขอพระเยซูช่วย ตัดเอ่ออะไรนะเรียกเรียกว่าผีมารซาตานออกไปโอ้โหมาดำมืดทึดเลยที่บ้านคุณแม่ ตกลงนอนไม่ได้พี่น้องนอนไม่ได้ต้องกลับตอนตีหนึ่งตีหนึ่งไงต้องขับรถกลับมาบ้าน มาบ้านแล้วนอนหลับได้สามชั่วโมงเองเนี่ย ตีหนึ่งเอ่อตีสองกว่าจะได้นอนตีสองตีสามตีสี่พอตีสี่กว่าก็ลุกเหมือนเดิมนะ อ่าเสร็จแล้วก็ นมัสการพระเจ้า แล้วก็เขียน สคริปต์นิดหน่อยได้เพลงนิดหน่อยมาให้พี่น้องเพลียเพลิดเพลิดพี่น้องไปนอนบ้านใครแบบนั้นนะเคยพูดกับคุณแม่ว่าจะไปนอนเพราะว่า เอาฟูกเอาเตียงเอาอะไรไปให้ไว้บ้านคุณแม่ไง ว่าจะไปนอน เสร็จแล้วพอไปนอนจริงๆนอนไม่หลับไม่ว่านอนบ้านใครนอนไม่หลับพี่น้องแปลกนี่เอาอายุมากแล้วนั่นเอง แต่ขอบคุณพระเจ้าพอมาถึงบ้านก็พระเจ้ารักษาให้ไงรักษาให้เสร็จ ผีมาเต็มไปหมดเลยดำมืดเลย ดำมืดวิญญาณนั้น ถ้าถ้าพี่น้องอยู่ฝ่ายวิญญาณจะเห็น วิญญาณ ดำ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 เป็นยมยมยมไม่เป็นก็อธิษฐานวางมือในนามพระเยซูแล้วก็ แต่ เหมือนกับสวดอะนะ เอ่อเขาเรียกว่าพูดภาษาพระวิญญาณนะนะ ไปหายไปแล้วได้หลับอ่ะพี่น้องไม่งั้นนะไม่ได้หลับเลยเนี่ยถ้าลูกพระเจ้านะถ้าติดสนิทกับพระวิญญาณแล้วจะรู้ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วก็รู้ไปนอนนั่นแหละผัดตั้งกี่ปีอะผัดเป็น สามสิบปีได้แล้ว แม่ไม่เคยไปนอนแต่ไปทุกวันไปได้ไปเยี่ยมได้เอาของไปให้ทานได้แต่เรื่องไปนอนบ้านใครนี่นอนยากเดี๋ยวนี้ นะเพราะเราอยู่ฝ่ายวิญญาณแล้วอะพี่น้องพอเห็นวิญญาณปุ๊บจะนอนไม่หลับเลย สักอาจสั่งในนามพระเยซูแล้วนะยังนอนไม่หลับเลยวิญญาณเยอะ เยอะแยะเต็มไปหมดนี่มาถึงบ้านจัดการ มาถึงบ้านก็เห็นพระเจ้ายืนอยู่หน้าบ้านเลยไงแล้วก็ทูตสวรรค์อยู่เต็มเลยไงโอ้โห มีพลังพี่น้อง อยู่บ้านเองนี่เป็นพลังก็อธิษฐานนมัสการพระเจ้าตีหนึ่งเลยนะ เสร็จแล้วก็หลับหลับได้เห็นไหม มีแรงมาทำงานไม่งั้นโงหัวไม่ขึ้นเลยพี่น้อง ตั้งแต่ สองทุ่มถึงนู่นไง ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ไม่ได้นอนเลยตาจะสว่างเลยนั่นแหละนั่นแหละเล่าให้ฟัง ว่าคนที่อยู่ฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะเห็นไงเห็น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 ผีมากวนนั้น มันนอนไม่หลับ นะฉะนั้น ไม่ไม่ไม่อยากไปนอนบ้านใคร <laughs> ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เห็น ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้ โยบบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบสี่ If what is hurtful is in your hand, put it far away, and let no unrighteousness dwell in your tents. หากท่านยอมทิ้งบาปที่อยู่ในมือของท่าน และไม่ยอมให้ความชั่วเข้ามาในที่พำนักของท่าน นั่นนะไม่ยอมให้ความชั่วร้ายเข้ามา ไม่ยอมให้ผีเข้ามา ไม่ยอมให้ ไปไหว้ผีมารตามพวกเขานะเขายังไหว้พระไหว้เจ้าไหว้ผีมารไม่เอา มันนอนไม่หลับอะพี่น้อง เห็นไหม ไม่เป็นต้องลุกขึ้นตีหนึ่งกลับเลย บ้านมีแต่ผีมารเต็มไปหมด เพราะเขาไม่ได้เข้าทางพระเจ้าไง ขนาดรับเชื่อแล้วนะ เขารับเชื่อเสร็จแล้วก็ก็ไปไหว้พระเหมือนเดิม อ่า แล้วผีมารเต็มหมดเลย เรานอนไม่ได้ นั่นแหละ หากทุกคนทิ้งบาปในมือท่านในทุกการเกิดสุขในทุกที่ไม่ยอมให้ความบาปเข้ามาในบ้านท่านนี้ ในทุกที่สันติสุขทุกบ้านเอ้ยเนี่ยถ้าเข้าไปถึงเย็นสบายนะมีแต่พระเจ้าอยู่มีแต่ทูตสวรรค์อยู่บายใจนี่ผมไม่เป็นเห็นเนาะพอขับรถมาเห็นพระเจ้าอยู่ ทูตสวรรค์อยู่โอ้ยบายใจมาบ้านเองก็บายใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกนั่นนั่นเป็นพันนั้นที่ไม่เป็นชอบอยู่บ้านไง เข้าไปที่ไหนมีแต่ผีมารไงมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งมีแต่การกัดเขี้ยวเคี้ยวฟันมีแต่การ รบทะเลาะกันนะถ้าบ้านไหนมีผีมารน่ะ สดุดีบทที่ร้อยเอ็ดข้อสี่ อครุกแปลว่าทางชั่วใจคดโกงนะ hard ใจคดโกงใจใจชั่ว depart from me ให้ห่างไกลจาก ฉันหมายถึงห่างไกลจากข้าพระองค์ อ่า ข้าพระองค์พูดกับพระเจ้านะ nothing bad do I know เห็นไหม ไม่ยอมไปมีส่วนร่วมใดๆกับความชั่วหรือไม่รู้เห็นเป็นใจกับความชั่วนั่นเอง know แปลว่ารู้ นะ ไม่รู้เห็นเป็นใจกับ ความชั่วต่างๆนั่นเองนะ nothing เราไม่เอา bad ความชั่วเราไม่เอา นึกออกไหม ไหว้ผีเราไม่เอากินของไหว้ผีเราไม่เอาไหว้พระไหว้เจ้าเราไม่เอาแล้วนะเรามาทางพระเจ้าแล้วอธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรไม่เป็นก็นมัสการพระเจ้าดังแล้วก็ฉิงไปอย่างเดียวก็กลองทุกไปไม่ได้ เอาฉิงไปก็ตีฉิงอย่างเงี้ยพระเจ้ายิ่งใหญ่ <laughs> พระเจ้ายิ่งใหญ่ร้อง นมัสการห้าเพลงได้ นะห้าเพลงก่อนนอนยังนอนไม่หลับเลยพี่น้องผิดที่อ่ะนะน่าสงสารจริงไง น่าสงสารคืออายุมากนั่นเอง แล้วก็พอเห็นวิญญาณต่างๆแล้วไม่เป็นจะนอนไม่หลับนะตาผึ่งอย่างเงี้ยตาดูวิญญาณแล้วก็ อธิษฐานแล้วก็มือวางในนามพระเยซูตลอดคืนเลย ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่เมามายในทางชั่วอย่าทำผิดให้เกรงกลัวหากใครชั่วเราอย่าคบประสบเอ่ยถ้าคนชั่วนะเราอย่าไปคบ นะ อ่า เขาเรียกว่าสมัยก่อนนั้นนะแต่ที่เขาสอนเห็นไหม ขี้รู้จะเม่นละอย่าเอามือไปทิ่มนั่น ขี้รู้ว่าเม่นละอย่าเอามือไปทิ่มมันติดขี้มานั่นแหละเขาสอนแบบนั้นแหละ อ่า อุจจาระเหม็นอย่าเอามือไปทิ่ม นะ เหม็นติดมือมาอย่าไปเกลือกลัวคนพาล มีนะวันก่อนที่ว่าคนไอ้ขายดอกไม้นะแล้วอีกคนขายปลา ไอ้คนขายดอกไม้ไปนอนบ้านคนขายปลา ก็นอนไม่หลับพี่น้องไอ้คนขายปลาไปนอนกับคนขายดอกไม้ก็นอนไม่หลับพี่น้อง คนขายปลามันเคยเหม็นคาวปลาใช่ไหมพอเห็นหอมกลิ่นดอกไม้มันก็ต้องเอา เสื้อที่ติดกาวคาวปลามานอนดมทั้งคืน <laughs> นี่คุณเล่านะเป็นนิทานนะแต่เรื่องจริงนะพี่น้อง นั่นแหละคนเกลือกกลั้วกับคนแบบไหนก็ต้องแบบนั้น เกลือกกลั้วกับคนดีก็พลอยดีไปด้วยเกือบก้นกับคนพาลก็พาลไปด้วยนึกออกไหม จิตใจมันโอนไปตามคนเหล่านั้นที่เราคบเพื่อนพาไปโอ้ ดูดยาร้อยเอาร้อยตามเพื่อนเพื่อนพาไปกินเหล้ากินเหล้าร้อยเอากินไปตามเพื่อนแบบนั้นแน่ เล่นพนันร้อยเอาเล่นไปตามเพื่อนแบบนั้นแน่แต่ของเรานี่มาทางพระเจ้าร้อยมาทางพระเจ้ากันเพ ผมไม่เป็นมาทางพระเจ้าเพ ลูกศิษย์ลูกหาพอไม่เป็นบอกปุ๊บเอามาทางพระเจ้าแล้วบายใจเขาบอกว่าโอ้โห เมื่อก่อนนะเคยไหว้ผีไหว้เจ้าหมดเปลืองไปวันนึงเป็นสามสี่ร้อยเขาบอกเดี๋ยวนี้ประหยัดเยอะไม่ต้องไหว้เลยมือสิบนิ้วเนี่ยอธิษฐานขอพระเจ้าเอานะพระบิดาช่วยลูกด้วยเถิดแค่นั้นจบข่าวเห็นไหม เมื่อก่อนนี่ต้องไหว้ของแม่เพนนี่ไหว้ พูดทุกวัน พระคุณของพระเจ้ายิ่งใหญ่นี่ต้องพูดทุกวันพี่น้อง ไหว้ตรงนี้ไหว้ตรงนั้นไหว้โน่ใต้ต้นไม้ไหว้นานนนไม่เป็นไหว้ถั่วมัดใต้ต้นไม้ได้ไหว้ถั่วมัดสิบถีวันวันนึงต้องออกทีที่จานลางนั้นเป็นสิบ ออกสิบสิบถีอันพี่น้องน้อยกับตาย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไหว้เลยบ่ายพุทธยั่วพระเจ้าโอ้ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ดวงตาเห็นธรรมในพระเจ้า ทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาปทั้งปวงนั่นนะไหว้ผีแล้วเอามากินแล้วเจ็บกับตาย นะ ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องอะไรเพบายผุด นมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ โยบบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบสาม If you return to The Almighty you will be built up. You will keep unrighteousness far from your tents. เห็นไหม หากท่านกลับมาหาองค์ทรงฤทธิ์ท่านก็กลับสู่ความปกติสุข หากท่านขจัดความชั่วร้ายให้ห่างไกลจากเรือนของท่าน เห็นไหม เราต้องขจัดออกทุกวัน จะไม่มีทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ติดยา ไม่นินทา ปกปกติสุขนะคนที่ไม่มาหาพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์นี่ บ้านติดยา บ้านทะเลาะ บ้านอิจฉาริษยากันฆ่ากันตาย พ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อ เห็นไหม เต็มไปหมดตอนนี้ ข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์มัน สงสารครอบครัวอินเดียนะ ที่ว่าพ่อแม่ลูก แล้วก็ เจอกันนั้นนานๆเจอเทียน แม่พาไปหาพ่อตายหมดเลยนั่นแน่ โอ้ยน่าสงสารนั่นแหละพี่น้อง เราอยู่ได้ไม่นานทุกคนต้องเร่งมาหาพระเจ้านั่นได้มีพระเจ้านะ พระเจ้าจะช่วยมีวิธี เห็นไหมวันนั้นของอาจิตน รถชนใช่ไหมแล้วตกไป อยู่ในกิ่งไม้ไอ้พี่น้อง <laughs> อยู่ในกิ่งไม้ ไอ้ รถรถชนกันพังหน้าเขาล่นลงไปอยู่กิ่งไม้ห้อยตรงเมงตรงเมงวันนี้รถเด้นั้นนั่นพระเจ้ามีวิธี ปรบมือถวายแก่พระเจ้าเห็นไหมอาจิตนั่นแน่แล้วแกมารับเชื่อที่บ้านแม่เป็นไงแล้วเมื่อก่อนแกหลังค่อมมันเนี้ยนะเดี๋ยวนี้หลังตรง พอแกเลิกเลิกพระเจ้าแกหลังค่อมเหมือนเดิมแล้ว คือเราต้องปฏิบัติตลอดพี่น้อง ไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่หวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวไม่ไหว้รูปเคารพพอกลับไปไหว้รูปเคารพงออย่างนี้แล้วแล้วเหมือนเดิมแล้วแล้ว แล้วแกกบฏสัตว์ แกโกหกเก่ง อ่านั่นแหละเล่าให้ฟังว่าถ้ากบฏสัตว์โกหกเก่ง หลังงออย่างนี้เหมือนเดิมไหม ต้องตรงซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานพี่น้องต้องซื่อตรงกับพระเจ้าอ่ะอยู่กับพระเจ้าอ่ะ ใครไม่ซื่อใครคดก็ไม่ผ่านสอบไม่ผ่านสอบตก อ่า หากท่านกลับมาหาองค์ผู้ทรงฤทธิ์พบพระคริสต์ชีวิตดีนี้สุขล้นความชั่วร้ายให้ห่างไกลจากเรือนตนให้ทุกคนสันติสุขทุกที่วาราตรีการเอ่ย ของแม่เป็นจะสอนตามตามที่เห็นมาเห็นกับตาสองหน่วยนี่มาแล้วก็สอนตามพระคัมภีร์และสอนตามที่พระเจ้าชักปากและสอนจากตัวเองที่ประสบการณ์เห็นมาแล้วได้ผลมา แล้วเกิดผลยังไงแล้วบอกพี่น้องทุกวันแน่นั่นแหละ อ้าวพระเจ้าให้เพลงโยบบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบสามเนี่ยหากทุกคนทิ้งบาปจากมือท่าน ในทุกการจะประสบสุขในทุกที่ ไม่ให้ความบาปเข้ามาในบ้านนี้ ในทุกที่ทุกชีวิตมีสุขในทุกคน โปรดกลับใจมาพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ ชี้ถูกผิดเป็นพระบัญชามาจากเบื้องบน ขจัดภัยร้ายให้ห่างไกลจากเรือนตน ขอทุกคนมาพระเจ้าก่อนหมดเวลา อาเมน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  แล้วพระเจ้าให้เพลงนี้นะเพราะว่าไม่เป็น ไม่ได้โนนนั่นเองเลยได้แค่สองเพลงก็ยังดีวันนี้ สวัสดีพี่น้องเราทั้งสองพ่อน้องรักกันเชื่อใจในพระเจ้าทุกวันช่วยสร้างสรรค์สังคมร่มเย็นสวัสดีพี่น้องเราทั้งพ้องต้องอ่านพระคัมภีร์อ่านแล้วเข้าใจดีๆปัญญานี้จะสุขเกิดสุขพลันสวัสดีพี่น้องเราต้องพ้องต้องสามัคคีร่วมจิต แผ่ข่าวประเสริฐนี้ให้ทุกชีวีพ้นการโทษทันสวัสดีพี่น้องเราทั้งพ้องต้องพึ่งพาพระเจ้า ทรงอยู่ในใจทุกคำเช้าพระเจ้าทรงเฝ้าดูแลทุกคน สวัสดีพี่น้องเราทั้งพ้องต้องจำเริญมีชัยให้ความดีเปี่ยมล้นดวงใจทรงจัดให้รางวัลแก่คนดี สวัสดีพี่น้องเราทั้งพ้องต้องให้อภัยใครโกรธใครด่าว่าอย่างไรเราให้อภัยพระเจ้าทรงรักเรา สวัสดีพี่น้องเราทั้งพ้องต้องรีบกลับใจมาหาพระเจ้าเร็วไวและจะไม่ทำผิดบาปอีกเลยและจะไม่ไหว้ผีอีกเลย <laughs> ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าแม่เอ้ยเมื่อกี้นกเอี้ยงมานมัสการพระเจ้าด้วยพี่น้องได้ยินไหมจ๊อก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 ภาษาเขาเห็นไหมนั่นพี่น้องดูพอเรานมัสการพระเจ้าแม้แต่สัตว์ก็นมัสการด้วยพี่น้อง ภูเขาก็นมัสการต้นไม้ก็นมัสการคนนมัสการสัตว์นมัสการทะเลนมัสการเห็นไหมทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้าไงในพระคัมภีร์บอกมาเห็นไหมแม้แต่สัตว์เห็นไหมพอแม่เพนร้องเพลง สวัสดีพี่น้องเราทั้งพ้องต้องรักกันเห็นไหม มาแล้ว เมื่อกี้ เต็มไปหมดเงียบแล้วพอไม่เป็นจบก็เงียบเห็นไหม ขอบคุณคุณอารีด้วยลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจักริดลูกอภิญญาหน้าอ่าน้องเล็กด้วยขอบคุณมาก ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทุลาพระทุกชีวีที่เกิดมา ต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วมาบอกทุกวันให้พี่น้องกลับใจจากบาปด่วนเลยแต่งเพลงก็ให้พี่น้องกลับใจจากบาปพระเจ้าให้แต่งนะขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้แต่งขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกลับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยแต่เจ้าข้าพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรง ครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้น คืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะ เลิกบาปไปหมด ทำแต่ความดีแข่งกับเวลา เพราะเวลาน้อยแล้ว bye bye แล้ว ต่อไป bye bye แม่เป็นยังพูดเมื่อวานคลิป เมื่อวานถ้าเกิดแม่เป็นไม่ได้จัดรายการก็แสดงว่ากุยคงแล้ว <laughs> กุยคงคือพระเจ้ารับกลับเบื้องบนแล้ว นึกออกไหม ไปอยู่กับพระเจ้า ถ้าวันไหนจัดก็แสดงว่าอยู่นะ ต้องบอกล่วงหน้าแบบนี้ อ่าช่วงนี้อธิษฐานเปิดประเทศไทยประเทศทั่วโลก พี่น้องที่เจ็บป่วยเอามือขวาวางบนหัว ยกเสียงขึ้นเลยค่ะโซโรตโกฟาเนกฟาเนเชนนโกฟอเนกฟาเนกซีนกเซขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะ ลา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 ฟาราคาฟาลาทิกาลาฟาเนฟาเนเชนกซันซานังโกฟาเนติกาฟาเนแฟผีมารหมดไปสงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งสิ่งชั่วร้ายในโลกนี้หมดไปอธิษฐานทุกวันพี่น้อง เซอร์กาซีผีมารที่ทำให้ คุณอารีเดินไม่ได้นั้นออกไปวรกัสซิโฮโรฟาเนฟาเนเคฟารกโฟรกเซและขออวยพรให้คุณอารีลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจักริดลูกอภิญญาลูกด้าวน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกลือนอกพี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่าวารคาฟานคาเฟ่ทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ได้พระพรทุกอาการถึงลูกหลานโอ้พระบิดาสาลคาซิโฮดวฟานฟานชีนกเซรับพระพรทั้งหมดเลยนะคะสรกอฟานฟานเคฟานคาชีนโกโฟรกาฟานซีนกชีนโฟรกาเซเลิกทำชั่ว กลับตัวมาหาพระเจ้ารีบด่วนเลยเพราะเวลาจะหมดแล้วซานังกาตโรฟานังฟานังชีนกฟานังเซ เพราะว่าถ้ากลับตัวมาหาพระเจ้าแล้วไม่ติดยาแล้วเป็นคนใหม่แล้วพระเจ้าจะเจิมให้ใหม่พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่เปลี่ยนเซนใหม่ให้ทุกคนนะคะเซนขี้รั่วไม่เอาแล้วนะ เซนที่ว่าบาปหนาไม่เอาแล้วซาโรโกเซเซคาเซเซนที่ทำผิดไม่เอาแล้วมันใช้ไม่ได้พี่น้องไปเบื้องบนไม่ได้ ซาโรโกเซเซนเน่าเปื่อยไม่เอา เอาเซนที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงให้ทรงประทาน เป็นเซนที่ถาวรนิรันดร์กาล ไม่เน่าเปื่อยนะคะสกุลกอฟาในฟาในเชชีวิตใหม่ที่พระเจ้าให้นี้ชีวิตนิรันดร์ต้องถนอมไว้ให้ดีพี่น้องสนังกตโรฟาในฟาในเชนกเซถ้าเราไปผิดศีลธรรมอีกชีวิตก็เน่าเปื่อยถ้าเราไปไหว้รูปเคารพอีกชีวิตก็เน่าเปื่อยนึกออกไหม จับคันไถแล้วมุ่งหน้าไปพี่น้องอย่าหันหลังกลับ บางคนหันหลังกลับไง ผลสุดท้ายเป็นชีวิตเน่าเปื่อยขาหักเห็นไหม วันนั้น เขาโทรมาบอกว่าตอนนี้เขาขาหักแล้วมาสองปีแล้ว นั่นแน่เขารับเชื่อเสร็จพี่น้องไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ ผลสุดท้ายทิ้งพระเจ้าอ่ะทิ้งพระเจ้าเรียบร้อยตอนนี้ขาหักสองท่อนเลย นั่นแหละอย่าทิ้งพระเจ้าอย่ากบฏต่อพระเจ้าพี่น้อง อย่าเห็นทางอื่นดีกว่าพระเจ้าทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาป ฉะนั้นหยุดบาปจริงๆอย่าขี้หกต่อพระเจ้า โซโรโฮลองฟานฟงฟานกาฟานเอกฟานเอกเชนานตะโกฟานเอกเซนกเซนกซี ขอเจิมใจใหม่ ขอพระเจ้าทรงเจิมใจใหม่ให้ทุกคนให้บริสุทธิ์ยุติธรรมเที่ยงธรรมเที่ยงตรง ตรงฉินนะไม่ใช่กังฉินนะถ้ากังฉินนี่ชั่วคดโกงใส่ร้ายเพื่อนอิจฉาเพื่อน ถ้าตรงฉินนะซื่อสัตย์ดี โอ้พระบิดาพระกัสกุโกโฟให้เราซื่อสัตย์ ทุกคนด้วยเถิดซื่อสัตย์แบบโมเสส ให้เป็นคนดีบริสุทธิ์แบบพระเยซู เดินตามอย่างพระเยซูบริสุทธิ์ยุติธรรม กตัญญูปรคาเชโรโกและเชื่อฟังพระบิดา เราก็ต้องเชื่อฟังพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ซาดากาซี เชื่อแบบอับราฮัมให้มีปัญญาดีแบบโซโลมอนพูดทุกวัน ซาดากาซีโรโกโฟเรกาซีให้เป็นคนดีแบบโยบ เซอร์โกซีไม่ต่อว่าพระเจ้ากันปาลาคาติโกโฟเนฟานยังชีนตะกเซน โซโรโฟลังฟานยังซีให้ขึ้นสวรรค์ได้แบบเอโนกแบบเอลียาทุกคนด้วยเถิดในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา สิบนิ้วประนมและบังคมก็ลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ่ยว่าแม่เออฟังวาจาเศร้าเป็นนาเอ่ย ชีวิตนี้พระเจ้าทรงสร้างทรงนำทางไปสู่สวรรค์ ไม่มีมนทินนะทั้งสิ้นด้วยกันทางบาปนั้นเราไม่ไปเราไไม่ไป ไม่ยึดติดทางโลกเนื้อหนัง ไม่จีรังอาพระองค์ทรงไทย พระเยซูผู้ทรงมีชัยทรงอภัยเชื่อและรอดทุกคนโปรดกลับใจตั้งแต่วันนี้ รอดทันทีมีพระวิญญาณเต็มล้น กลับชีพนิรันดร์ทุกคน ได้หลุดพ้นจากภัยทั้งปวง ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้หลักไม่ขี้จอนลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่คดไม่โกงไม่โลงไม่นั้นไม่ตีดันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่ม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนโหลนหรือล้านลูดอ่านแล้วต้องทำตามผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิดพี่น้อง นะถนอมชีวิตไว้ดีชีวิตนิรันดร์เนี่ยสำคัญศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าให้ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะเกรซบีวิจูสวัสดีค่ะ